ສະບາຍດີพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวSORNอยู่ที่เมืองยมราช แขวงคำม่วนเนาะบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะธรรมชาตินะ อยู่ที่เมืองยมราช อ้อมรอบไปด้วยภูผาหินปูนพี่น้อง โอ้นกเอี้ยงนะ นกเอี้ยงกำลัง กินข้าวเนาะ ข้าวหน้ากำลังสุกเหลืองแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวเมืองยมราชกำลังพากันเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเนาะ วันนี้บ่าวSORNจะพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวส้มเนาะ ถ้ำลมเย็น อยู่ที่เมืองยมราชเนาะ อันนี้แม่นเส้นทางเข้าสู่เทศบาลเมืองยมราช เส้นทางลัดจาก ทางเลขที่ 12 บ้านบงเบาเนาะ เข้าสู่เทศบาลเมืองยมราชเนาะ เป็นทางลัดอันนี้ฮะ สองฟากทางอ้อมไปด้วยทุ่งไร่ทุ่งนา ภูผาป่าดงธรรมชาติ งามอีหลีเมืองยมราชพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พี่น้องชาวเมืองยมราชกำลังเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีนะ ข้าวกำลังสุกเหลือง วันนี้อากาศดีฟ้าฝนบ่มีนะพี่น้อง ธรรมชาติสวยสดงดงามพี่น้อง โอ้มีควายนำเนาะ จากเกี่ยวข้าวแล้วเอาควายเอางัวมาปล่อย ใส่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ หอมข้าวไหม้พี่น้อง หอมกินต่อเฟืองหอมกินข้าวไหม้ ชาวเมืองยมราชกำลังขนข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ปีนี้ ฟ้าฝนมาดีเนาะน้ำก็บ่ท่วม บ่แรงปานใด สดงดงามพี่น้องเอ้ย มาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเนาะ เรามาทั่วทางเมืองยมราช ถ้ำลมเย็น เ ຖ້ຳລົມເຢັນພີ່ນ້ອງ ທາງລົງຢູ່ໃສ? ອັນນີ້ເປັນທາງລົງຖ້ຳລົມເຢັນ ປູນແຄມທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໃສຂະໜາດ. ທາງເຂົ້າຖ້ຳລົມເຢັນເນາະ ຖ້ຳລົມເຢັນກໍຖືວ່າເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທຳມະຊາດອີກບ່ອນໜຶ່ງຂອງເມືອງຍົມມະລາດ. ບ່າວສອນຍັງບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ມາທີ່ນີ້ເປັນເທື່ອທຳອິດພີ່ນ້ອງ. ຮອດແລ້ວ ຖ້ຳລົມເຢັນເນາະ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີແຂກນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເພາະວ່າຄາກ່ຽວເຂົ້າແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍຕິດໂຄວິດແດ່ ດ່ານຍັງບໍ່ທັນເປີດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີຍບໍ່ມີຝຣັ່ງ ບໍ່ມີນັກທ່ອງທ່ຽວຊາວຕ່າງປະເທດເນາະ. ຖ້ຳລົມເຢັນ. ໂອ້ ບັນຍາກາດງຽບສະຫງົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນໜ້າຖ້ຳເນາະ. ໂອ້ ໜ້າຖ້ຳ ຫາບພຽງດີ ເຢັນຂະໜາດ. ຖ້ຳລົມເຢັນ. ທາງໃນບໍ່ມີໄຟເນາະ ບ່າວສອນຊິບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເນາະ ຖ່າຍພາບບັນຍາກາດຮອບໆທາງດ້ານນອກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນເນາະ. ຍັງບໍ່ທັນມີໄຟຟ້າເນາະ ມືດ ຍັງເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຖ້ຳລົມເຢັນພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໂງ່ນຫີນຜາເນາະ ເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນສະຫຼັບກັນເນາະ ສວຍສົດງົດງາມ. ອັນນີ້ແມ່ນຫີນຍ້ອຍນະ ຫີນຍ້ອຍຫີນງອກນະ ງາມອີ່ຫຼີ.
ด้านหน้าของถ้ำเนาะ เป็นห้องโถงกว้างขนาด สุดยอดพี่น้องเลย เป็นเพดานถ้ำเนาะ งามคือมีคนมาตกแต่งไว้นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเกิดจากธรรมชาติล้วนๆเนาะ สีมือธรรมชาติล้วนๆ อันนี้ทางเข้าถ้ำทางออกทางเข้าก็ได้เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีแขกนักท่องเที่ยวมากินข้าวป่า มาเที่ยวพากันมาลิ้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีนักท่องเที่ยวมาเนาะ อันนี้คือภาพบรรยากาศ อยู่ที่ถ้ำลมเย็น เย็นอีหลีพี่น้อง ลมเย็นอีหลี อยู่ที่เมืองยมราช แขวงคำม่วน บ่าวสอนยังบ่เคยมาสำหรับถ้ำนี้เนาะ พาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งครั้งแรกเลย บรรยากาศสงบร่มเย็นเนาะโอ้ออกวิจากหน้าถ้ำละฮ้อนเลยเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้เนาะบ่าวสอนขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงโชคหมานเงินคำร่ำรวยเนาะสบายดี